สิ่งที่เราทำเนี่ยหนึ่งคือบอกให้รัฐบาลได้แสดงสปิริตนายกรัฐมนตรีแพทองธารลาออกพรรคร่วมแสดงตัวในการรับผิดชอบร่วมกันถอนตัวออกจากรัฐบาลไม่มีใครทำวันที่ ยี่สิบเอ็ด รัฐบาลฝ่ายบริหารพึ่งไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด ก็จะไปวัดใจฝ่ายนิติบัญญัติในสภากันทั้งสสและสวนะก็ที่มันเถียงกันอยู่เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ รัฐบาลไปถือแผนที่ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไทยกัมพูชายึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเหมือนกันแต่ทหารไทยเขาไม่ได้ยึดพื้นที่หนึ่งต่อสองแสนเขายึดพื้นที่อัตราส่วนแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นทำไมทหารกับรัฐบาลน่ะพูดไม่ตรงกันหรือว่าแม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่พวกเราสงสัยแม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่พวกการเมืองแต่แม่ทัพภาคที่สองเป็นพวกประชาชนดังนั้นเนี่ยประชาชนก็จะไปบอกที่สภาบอกรัฐสภาคุณกล้าไหมพรรคการเมืองต่างๆทุกพรรคการเมืองสมาชิกวุฒิสภาด้วยคุณกล้าทำกรอบการเจรจาทวิภาคีใหม่ไหมการเจรจาทวิภาคีไม่ใช่ไปตกลงกันแบบลับๆแต่ไทยต้องกล้าแสดงตัวเป็นผู้นำบอกไปสิว่าสภาไทยประเทศไทยสร้างกรอบการเจรจาใหม่โดยให้ประเทศไทยทหารไทยยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นในนามประเทศไทยทำได้ไหมยี่สิบเอ็ดเนี่ยไงไม่ใช่แค่เสนอยกเลิกหนึ่งต่อสองแสนนะยกเลิกหนึ่งต่อสองแสนแต่เราเสนอไปด้วยว่าต้องให้ยึดพื้นที่ทำกรอบการเจรจาใหม่เป็นหนึ่งต่อห้าหมื่นมันจะได้เป็นเสียงเดียวกันกับทหารเขาทำผมไม่เคยได้ยินแม่ทัพภาคที่สองหรือทหารคนไหนบอกว่ายึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเลยเท่าที่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบถึงวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่จบเบ็ดเสร็จผมได้ยินแต่ว่าทหารไทยยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นมาโดยตลอดไม่ว่าจะทางบกทางเรือและทางอากาศดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มันเป็นเอกภาพพี่น้องประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมามาอธิบายบอกว่าวันนี้ประเทศไทยควรยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ที่ยึดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนให้กลับมาทำกรอบการเจรจาใหม่ยึดพื้นที่แนวชายแดนใหม่เป็นหนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วกล้ากันไหมพี่น้องประชาชนการส่งเสียงแบบนี้ขาไม่ขาดนะทหารเขายึดหนึ่งต่อห้าหมื่นเขาไปปกป้องแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นขาเขาขาดนะตาเขาบอดนะลูกหลานเขาเสียชีวิตนะเพื่อรักษาหนึ่งต่อห้าหมื่นนั่นคือทหารแนวหน้าของพวกเราแล้วพวกเรากล้าส่งเสียงไหมแค่ส่งเสียงที่สภาว่าเราต้องยึดหนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยลางานกันสักวันเนี่ยขาก็ไม่ขาดแต่เงินอาจจะขาดกันนิดหน่อยนะเขาขาดงานไงขาไม่ขาดแต่ขาดงานกันแต่เป็นขาดงานเพื่อชาตินะส่งเสียงกันสักวันว่าวันนี้ไทยต้องแสดงการเป็นผู้นำในการเจรจาทวิภาคีไทยกัมพูชาเราต้องชูให้แผนที่เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นให้ได้เพื่อให้ทหารเขาทำงานเต็มที่อย่าปล่อยให้ทหารสู้หนึ่งต่อห้าหมื่นแบบโดดเดี่ยวได้ไม่ได้พี่น้องครับ